สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับคุณจะเป็นอะไรบ้างนะคะ ใช่ที่คุณอยากได้หรือเปล่าจะตรงใจไหม เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยผ่านพลังงานจากไพ่ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีรับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ สำหรับใบแรกนะคะ เป็นไพ่เวิลด์ หกเหรียญนะคะ อ่า เป็นไพ่ Hierophant อ่า Page of Pentacles อืม เป็นไพ่ Fool นะคะ สองไม้เท้า Sun ค่อนข้างโดดเด่นมากๆ แปดถ้วยนะคะ Magician แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ Kings of Wands นะคะ ของขวัญนะที่คุณจะได้รับส่งท้ายปี น่าจะเป็นในเรื่องของการมีความสุขนะคะ มีความสุขกับการได้เห็นความสำเร็จนะที่คุณเพียรพยายาม ความสุขที่คุณได้ทำตามความฝัน ได้ตามได้ทำตามสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบก็ได้นะคะ เหมือนปรารถนาอยากมีชีวิตอย่างไรก็จะได้เป็นอย่างนั้น ได้ทำอะไรที่มันเป็นตัวคุณมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นความสุขจากการที่มีคนคอยช่วยเหลือก็ได้นะ เหมือนเวลาที่เรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น มักจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาโดยทันทีนะคะ ถ้าไม่ช่วยเหลือเรื่องเงิน อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของอาการให้โอกาส หยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆนะ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเราก็ได้ ซึ่งใครก็ตามที่ดีกับเรา เราก็ต้องทำความดีตอบแทนกลับไปนะ เหมือนทำดีมาเราก็ทำดีตอบแทน ก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตามากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางด้วยนะ บางทีของขวัญอาจจะมาจากการเดินทางก็ได้นะคะ เหมือน การเดินทางจะนำพาคุณไปเจอโอกาสใหม่ๆไปอยู่ในสังคมใหม่ๆเจอผู้คนมากมายเหมือนเราได้เปิดโลกเปิดประสบการณ์อาจจะทำให้คุณมีความคิดดีๆมีไอเดียอะไรที่ดีที่อยากจะสร้างความก้าวหน้าสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณก็ได้นะมีดวงของการเดินทางไกลใครที่ทำงานอาจจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะเนี่ยดีมากๆนะเหมือนคุณสามารถที่จะไปเพื่อสร้างความมั่นคงไปเพื่ออนาคตที่สดใสก็ได้นะเหมือนปรารถนาในเรื่องของความสำเร็จจากการเดินทางก็จะได้สิ่งนั้นนะคะหรือบางท่านอาจจะเดินทางไปเรียนต่อก็ได้ไปเรียนภาษาเพิ่มไปพัฒนาความรู้ความสามารถหรืออาจจะเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศนะช่วงนี้ดีมากๆเหมือนคุณได้พักผ่อนหย่อนใจ มีช่วงเวลาดีๆได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับคนที่คุณรักก็ได้นะคะบางทีของขวัญล้ำค่าที่คุณปรารถนาก็คือการที่คุณได้อยู่กับคนที่คุณรักอยู่กับคนที่เข้าใจคุณในทุกเรื่องนะเหมือนคอยรับฟังคอยเป็นที่ปรึกษาหรือคอยให้กำลังใจคุณนั่นแหละนะคะบางทีการมีคนอยู่เคียงข้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคนรักหรือเพื่อนฝูงก็ตามมันเป็นความโชคดีที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะก็พยายาม รักษานะความสัมพันธ์ที่ดีนั้นไว้นะคะแล้วก็จะได้รับของขวัญนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอาจจะเป็น เหมือนคำขอพรคำอธิษฐานที่คุณได้ร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะสำลิดผลแล้วก็ได้นะเหมือนเป็นช่วงที่ยิ่งมูยิ่งปังแต่เราก็ต้องขยันทำมาหากินด้วยนะมันก็จะยิ่งเสริมนะคะให้เกิดความสำเร็จเกิดความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ในช่วงปีใหม่เนี้ยก็หาเวลาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะก็จะยิ่งเป็นการเสริมบุญเสริมบารมีให้ดีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็สร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราด้วยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่เคียงข้างคุณคอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายการคนไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตของคุณแล้วก็มีดวงแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะไม่มีใครจะทำอะไรคุณได้ก็ขอให้ชาวราศีมีนกระทำแต่ความดีคิดดีทำดีไว้เถิดนะคะชีวิตก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนแล้วก็ของขวัญนะอีกหนึ่งเรื่องน่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะเหมือนจะได้เงินนะตามที่หวังด้วยอาจจะเป็นเงินพิเศษเงินโบนัสเงินผลตอบแทนต่างๆที่คุณได้ลงมือทำก็ได้นะคะผลประโยชน์ใดๆที่เป็นของคุณนะส่วนแบ่งทางธุรกิจ หรือดอกเบี้ยเงินปันผลต่างๆนะถึงคราวที่จะเป็นของคุณแล้วนะคะแล้วเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆหยิบจับอะไรทำอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดการทำอะไรใหม่ๆการลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมมันกำลังเข้าที่เข้าทางกำลังออกดอกออกผลให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจก็ได้นะคะรวมถึง บุตรบริวารคนรอบข้างจะให้โชคให้ลาภนะบางทีคนที่อยู่รอบตัวคุณอาจจะเป็นคนที่คุณมีความสัมพันธ์ดีด้วยนะคะเป็นคนในครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นคนรักนั่นแหละที่อาจจะมีแบบเซอร์ไพรส์นะซื้อของขวัญให้คุณก็ได้นะคะนะเซอร์ไพรส์ปีใหม่ที่จะทำให้คุณนะมีความสุขนั่นเองนะยิ่งมีไพ่ Fool ด้วยนะคะนะเบิกบานร่าเริงใจกันเลยหรืออาจจะเป็นการได้จบสิ้นจากเรื่องแย่ๆนะคะแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีขึ้นเหมือนคุณได้เลือกเดินเส้นทางชีวิตที่มันเหมาะสมกับคุณทำให้คุณดูมีความสุขอาจจะเป็นเพราะว่าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบก็ได้นะคะบางคน มีโอกาสที่จะได้ทำธุรกิจของตัวเองเป็นเจ้านายตัวเองทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขที่ได้ทำสิ่งนั้นนะเหมือนปรารถนาอยากทำสิ่งใดก็มีโอกาสที่จะได้ทำแล้วก็สำเร็จซะด้วยนะคะอะไรก็ตามที่ที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับสิ่งนั้นมันจะทำให้เราทำผลงานออกมาได้ดีแล้วก็จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็อาจจะเป็นช่วงของการได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปในสถานที่ที่คุณอยากไปบางคนอาจจะชอบแนวทะเลภูเขาก็ได้นะคะนะไปเขาดาวในที่แบบธรรมชาติตอนเช้าตื่นมาได้เห็นพระอาทิตย์นะคะขึ้นสวยงามนะก็เป็นเหมือนได้ไปพักผ่อนหย่อนใจไปเติมพลังบวกสร้างพลังใจนะกลับมาจะได้ลุยงานกันต่อนะคะแล้วก็มี passion อะไรใหม่ๆที่ดีมากขึ้นด้วยเป็นดวงชะตาที่คุณกำลังจะมีความก้าวหน้าเติบโตมากขึ้นนะคะเนี่ยชีวิตกำลังขยับขยายไปสู่ทางที่ดีถ้าเป็นเรื่องของการทำงานก็จะประสบความสำเร็จนะคะงานมีความมั่นคงขึ้นหรือถ้าใครกำลังมองหางานใหม่อาจจะได้งานที่ที่มันตรงกับความรู้ความสามารถของคุณเป็นงานที่มีแนวโน้มจะเติบโตก้าวหน้ามากขึ้นนะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีเรื่องของงานเสริมงานใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่มันจะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจที่ดีนะอยากที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จมากขึ้นนะคะหรือคุณอาจจะได้รับ passion ใหม่ๆได้รับพลังบวกจากใครสักคนหนึ่งที่กลับให้ เข้ามาทำให้คุณเนี่ยเหมือนมา จุดไฟในตัวคุณให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เหมือนมาเป็นทางสว่างนะคะ ส่องนำทางให้คุณได้เจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้นด้วยนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้ชีวิตมันอาจจะมีแต่อุปสรรคปัญหามองมองไปทางไหนก็มืดแปดด้าน แต่อยู่ๆมันก็เหมือนมีทางสว่างนะคะ ที่ทำให้คุณเอาตัวรอดได้ สามารถที่จะแก้ไข ปัญหาอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณกำลังได้ออกจากสิ่งเดิมๆ แล้วก็ไปเริ่มต้นนะกับสิ่งใหม่ที่ดีมากขึ้น ตรงไหนที่เราอยู่แล้วเราไม่สบายใจนะเราก็เอาตัวเองออกมามาอยู่ในที่ที่มันเหมาะสมกับคุณมากขึ้น อาจจะเป็นที่ที่คุณรู้สึกไม่คุ้นเคยนะคะ แต่ก็พยายามเปิดใจที่จะปรับตัว ก็จะทำให้คุณไปได้ดีกับสิ่งนั้นก็ได้นะแล้วก็ของขวัญอีกอย่างหนึ่งที่คุณจะได้รับก็คือการที่คุณจะมีสติปัญญาดีนะคะ เฉลียวฉลาดสามารถเอาตัวรอดได้ดี แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งนะคะ เวลาที่คุณ เจอสถานการณ์ที่มันดูเลวร้าย คุณก็สามารถที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ดี อาจจะด้วยมีเสน่ห์ในเรื่องของการใช้คำพูดก็ได้นะคะ คำพูดที่อาจสามารถที่จะพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีได้นะ ใครที่ทำงานที่ต้องใช้คำพูดเยอะๆนะคะ อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าเป็นพนักงานขายเป็นนายหน้าต่างๆเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆ คำพูดที่มันจะเรียกเงินเรียกความสำเร็จแล้วก็นำพาโอกาสดีๆให้มาหาคุณด้วยนะคะ แล้วก็ความคิดดีมีไอเดียบรรเจิดนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ก็ขอให้ลงมือทำจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ เราคิดอย่างเดียวไม่ได้นะคะนะบางทีมีสิ่งที่อยากจะทำเยอะแยะมากมาย แต่คิดอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องลงมือทำด้วย เพราะว่าความสำเร็จนั้นมันเกิดจากการลงมือทำนะคะ ถ้าเราทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเนี่ยมีพลังงานอของไพ่นะที่เป็นพลังงานที่เหมือนจะหนุนนำทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการได้ตำแหน่งด้วยนะคะได้รับความไว้วางใจได้ทำงานใหญ่งานสำคัญ อาจจะเป็นงาน ที่ทำให้คุณมีผลงานชิ้นโบแดงส่งท้ายปีก็ได้นะคะ เป็นของขวัญนะจาก โชคชะตาที่จะทำให้คุณเหมือนได้แสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ ผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นในความสามารถในศักยภาพของตัวคุณ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการทดลองงานนะผู้หลักผู้ใหญ่กำลังเล็งเล็งมองมองคุณอยู่ก็ได้นะคะนะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการพิจารณานะได้ปรับเงินเดือนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ก็เป็นของขวัญนะที่มันจะสร้างความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การทำงานด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็น ของขวัญนะที่คุณได้มาในแบบของอาการได้รับความรู้สึกดีๆจากคนรอบข้างนะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลืออาเข้ามาให้กำลังใจ ถ้าเป็นความรักของคนโสดเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่คุณรู้สึกว่า ถูกใจ นะทำให้หัวใจหวั่นไหวก็ได้นะคะ ก็จะมีเรื่องของความรักเกิดขึ้น อาจจะเป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณนะเป็นคนที่อาจจะเคยเจอกันแต่ชาติบางก่อนก็ได้นะคะ เหมือนบุพเพสันนิวาสก็จะนำพาให้คุณสองคนได้มาเจอกัน อาจจะเจอกันนะจากการเดินทางหรือทำงานด้วยกันก็ได้นะคะะเหมือน เป็นเวลาอันดีที่คุณสองคน อาจจะอยากคุยกัน อยากจะเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนกลายมาเป็นคนรู้ใจหรือสุดท้ายอาจจะได้มาเป็นแฟนกันและกันก็ได้นะคะหรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะช่วงนี้สดใสมากๆนะคะ คนรักอาจจะมีแบบเซอร์ไพรส์นะมอบของขวัญแทนใจ ราคาอาจจะไม่ได้สูงอะไรมาก แต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจ เป็นสิ่งที่จะแสดงถึง ความรักที่มีต่อกันมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะนะบางทีไม่จำเป็นต้องมีสิ่งของให้กัน แต่แค่เป็นการดูแลใส่ใจนะพูดให้กำลังใจกันอยู่เคียงข้างกันเสมอนะแค่นี้ก็เป็นของขวัญที่ล้ำค่ามากๆสำหรับคนมีคู่ชาวราศีมีนนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การทำงาน สุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งมีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับคุณเลยนะคะนะก็ขอให้สมหวังดังที่ปรารถนาทุกประการ คิดดีทำดีไว้เถอะ แล้วคุณจะเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ